ถึงแล้วร้านก๋วยเตี๋ยวบ้านสวนริมน้ำมีที่จอดรถนะจ๊ะ เมนูมีอะไรบ้างคะ
มีข้าวคลุกกะปินะคะก๋วยเตี๋ยวมีต้มยำเย็นตาโฟนะคะ แล้วก็เอ่อหมูตุ๋นแล้วก็เอ่อก๋วยเตี๋ยวต้มยำค่ะ
อะไรที่แบบเด็ดขายดีที่สุดหรือเป็น signature ของร้าน
หมูตุ๋นค่ะแนะนำหมูตุ๋น
หมูตุ๋นงั้นเอาเกาเหลาหมูตุ๋น
ได้ค่ะ
อืม ข้าวเปล่า
ได้ค่ะ
เอาเกาเหลาหมูตุ๋นต้มยำมะนาวสด
ได้ค่ะ
โอ้โหมีอย่างนี้ด้วยเหรอเฮ้ย
มีค่ะไหน
เกาเหลาหมูตุ๋นแล้วทำไมถึงไปใส่ต้มยำกับมะนาว
มีต้มยำด้วยค่ะเพิ่มความแซ่บให้ลูกค้าค่ะ
อุ้ย โอ้ย
มันก็จะเป็นน้ำใสๆเปรี้ยวๆหน่อยถูกปะ
อันนี้เป็นน้ำข้นค่ะน้ำน้ำน้ำ
อ๋อเหรอเอ้ยดีไม่เคยกินเลย
ก็ อ่ะลองนะเข้าใจผิดหรือเปล่าระวังเข้าใจผิด
ค่ะ
ผมเอาเซ็ต
ใหญ่แห้งโฟยำ
ใหญ่ แห้งโฟยำต้มยำ
แห้ง โอ้โห
พิเศษ
จำไม่ได้แล้ว
มะนาวสด
เชี่ยโจทย์มึงยากมากเลย
จำไม่ได้แล้ว
โอ้เอาของเรานะคะเอาก๋วยเตี๋ยว เอ่อ โอ้โหเย็นตาโฟ
ได้เลย
ทรงเครื่องต้มยำมะนาวสดอืม
พี่โอเอาอะไรปะ
ทรงเครื่องนี่คืออะไร
เส้นใหญ่
ใหญ่นะคะ
ทรงเครื่องนี่อะไรอ่ะ
อยากกินแบบไหน
ทรงเครื่องนี่เยอะก็นั่นเราค่อยสั่ง
อ่าเส้นใหญ่โฟนี่รับไข่มะตูมได้ไหมคะ
อ๋อพี่โอโอฝากมาปะ
ไข่มะตูมเหรอ
เอาเอาไข่มาตูมด้วย
ไข่
เอ้ยเอ้ยของเธอเอาของฉัน
ผมไม่เอาดีกว่า
ยังไม่เอาเผื่อจะกินสองจาน
แต่ผมขอ ซอสเยอะๆนะซอสแดงๆชอบกิน
ได้เลยค่ะ
อ๋อ
ได้ค่ะ มีเกาเหลาหมูตุ๋นหนึ่งนะคะ เกาเหลาหมูตุ๋นมะนาวนะคะ ต้มยำหนึ่งนะคะ แล้วก็ใหญ่แห้งโฟต้มยำมะนาวหนึ่งนะคะ เส้นใหญ่โฟยำมะนาวหนึ่งนะคะ
ในระหว่างที่รออาหารอยู่นั้นก็พร่ำเพลอถึงอาหารชนิดอื่นๆต่อไป
ในขณะที่ยังไม่ได้กินถ้วยแรกนะคะ
ยังไม่ได้กินถ้วยแรกก็คิดถึงจานที่สองแล้ว
จะสั่งถ้วยต่อไป
คุณปัญญาเล็งอะไรไว้ข้าวคลุกกะปิเหรอ
ข้าวคลุกกะปิครับพี่
เออก็น่าสนใจ
ตอนตอนนี้ช่วงว่างก็
ส่วน เอ่อตุ๊กตาเขามองขนมหวาน
ทับทิมกรอบอบควันเทียน
โอเค เดี๋ยวพาไปชมหน่อยเนาะ ภายในร้านก็กว้างขวางดีเนาะแล้วก็ มีพื้นที่ที่แบบเย็นๆสบายๆชิลๆอากาศริมน้ำเขาก็จะแบบนะเขามีน้ำ เกาเหลาตุ๋นยำ อ้าวของสตอตอตอกินก่อนกินก่อน สตอแล้วนะกินก่อนกินก่อนนะตอเป็นห่วงสตอมาก
อุ้ยน่ากลัว
น่ากิน
จะบอกว่าน่ากินเลยบอกน่ากลัวเฉยเลย เฮ้ย ไม่ต้องปรุงแล้วมั้งเนี่ย
ก็เขาบอกว่าต้มยำมะนาวปรุงมาแล้วไง
เฮ้ยอย่างเงี้ยสองชามก็ไม่ได้อยู่
อ่าลองชิม ต้องปรุงไหม
ไม่ต้องแล้วเฮ้ย
อร่อยเลยเหรอ
เออ
ใช้ได้เลยฮะ
เปรี้ยวมะนาวดีอ่ะ
อืม
ชอบ
ไอไก่มันไม่ชอบเปรี้ยวไม่ใช่หรอ
ต้องมาปรุงเองไงเนี่ยนี่ก็ธรรมดาหมูตุ๋นธรรมดา
เออ นี่ของไก่คือ เออหมูตุ๋นธรรมดา
สำหรับคนที่กินจืดนะ
เออ ไอไก่มันไม่กินในนั่น และ
เอาไปแค่เอาไป
นี่ของดิฉัน
สั่งกลับบ้านดีกว่า
คือ
โอโอไม่เอา
อืม นี่คืออะไรอ่ะ โอ้โห นี่ก็ดีนะ นี่คือ
เดี๋ยว เย็นตาโฟแห้งต้มยำครับ
เย็นตาโฟแห้งต้มยำ เคย ร้านนี้น่ารัก อนุญาตให้เอาข้าวของที่บ้านมาทานร่วมกับเกาเหลาด้วย
อนุญาตทุกร้านแหละ
อนุญาตทุกร้าน
ถ้าสั่งของเขาด้วย
นี่ อันนี้ของพี่ทิพย์อ่า อันนี้คือ ต้มยำ เย็นตาโฟมะนาวสาดแล้วกูจะหลดหมดเหรอวะเนี่ย
เส้นเล็กต้มยำครับ
<laughs> ทำที่เท่าไหร่ เอาในปกติ อุ้ยมีไส้หมูด้วยเหรอ อ่ะ ทานกันไปเยอะละ รีวิวหน่อย คุณนุตาว่าไงคะคุณ
เด็ดรามอินทราสามสิบสี่ใช่ไหม
เออ มีที่จอดรถอยู่นะ
ใช่
อย่าแบบเราเรามาแท็กซี่เพราะเรากลัว
อืมเป็นร้อยแน่กลับเป็นร้อยแน่
คุณไก่ทานได้ไหมคะคุณ
ทานได้ค่ะ
คนรสคนทานอาหารรสจืดอย่างไก่ก็ยังพอทานได้นะคือปกติไก่นี่เขาจะมีจุดเด่นของการทานอาหารไก่คือ
หมดเลย หมดเลยเนี่ยเห็นไหม จุดเด่นนะคะ
คืออ่า
ใช่
อาหารจืด
ดีต่อลำไส้ถูกสุขภาพ
อันนี้โอเคโอเคโอเคได้ได้ได้
เออ อะไรประมาณนั้น
ได้
ส่วนของคุณปัญญานี่คืออาหารทะลวงไส้ <laughs> ปกติที่เขาทานอยู่
เออปกตินี่ถ้ามีถ้ามีพริกขี้หนู
สรุปรวมร้านนี้อาจจะรสชาติไม่จัดจ้านถึงใจสักเท่าไหร่ แต่ด้วยบรรยากาศที่พาไป เย็นสบายสบายใจกลางกรุง ดีเจPThipแนะนำว่าลองไปชิมกันดู แต่ละคนอาจจะรสนิยมไม่เหมือนกัน